สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับ กับเจ้ารอกโอคุม่านะครับ ที่มาจัดโปรเดือน 3 นะครับ กับเจ้าโอคุม่าอาซาเลสครับ ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปของโอคุม่าเลยนะครับ ใครที่เป็นสายทะเลสายปลาบึกนะครับ ต้องรู้จักตัวนี้แน่นอนครับ กับเจ้าโอคุม่าอาซาเลส ตัวนี้เป็นล็อตใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นล็อตใหม่นะครับ สีเขาจะเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเฟืองข้างในมานะครับ แข็งแรงมาก ตัวนี้แข็งแรงมากและแกนใหญ่ นะครับ มา ตัวนี้จัดโปรนะ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าราคาที่ผมจัดโปรเนี่ย ขาดทุนนะครับ แต่ว่าจัดให้เพราะว่าแอดมินขอว่าพี่ช่วงเดือน 3เนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะกลับบ้านกันนะครับ ช่วงสงกรานต์อยากจะมีรอกติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของขวัญนะครับ หรือว่าใครที่จองเรือจองแพ นะครับ หรือว่าจะเข้าไปตกปลาบึกบึงสำราญนะครับ แต่ว่าอยากจะหารอกดีๆสักตัวหนึ่งในราคาที่มันไม่แรงมาก นะครับ เรียกได้ว่าตัวเดียวเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้ทั้งปลาบึกนะครับ ทั้งแม่น้ำทั้งเขื่อน นะครับ ทั้งทะเลนะครับ ตัวเดียวจบไปเลยนะครับอ่ะมาเรามาเริ่มกันที่เบอร์โอ้โทษทีเบอร์ 4,000 ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์ 4,000 ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เอาใจนะครับ สาย cast สายป๊อปนะครับ จับคู่กับคัน Electra Cast ก็ได้นะครับ PE สัก 24 ก็สวยเลยนะครับ หรือจะไปจับคู่กับคาริโต cast ก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ มาสเปคกันนิดนึง นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนอยู่ที่ 7 ตลับนะครับ body เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ gear ratio อยู่ที่ 5.8 นะครับ spool แต่งนะครับ spool แต่งนะครับ ข้อสำคัญนี่เดี๋ยวให้ดูข้างในครับ มีกันซีลกันน้ำมาให้ครับ แกนใหญ่ นะครับ แล้วมีห้องเบรกขนาดใหญ่อยู่ข้างล่างอีกนะครับ ฉะนั้นหายห่วงเรื่องเบรก ผมบอกได้เลยว่าเรื่องเบรกโอคูมาตัวนี้หายห่วงนะครับตึบตึบแน่นอนและดูแกน นะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยผมนิดเดียวนี่เบอร์ 4,000 นะครับ ฉะนั้นเกมกระมงนะครับ กระมงสบายครับ อินซีสบายครับ โฉมงามไอเก๋าเล่นได้หมด หรือว่าใครจะเอาไปแข่งสวายนะครับ ก็สบายๆเลยตัวนี้นะครับ พลังเบรกของเขาอยู่ที่ 13 กิโลนะครับ แต่ตัวนี้เขาเน้นเบรก smooth ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เขาเน้นเบรก smooth นะครับ 13 กิโลก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ น้ำหนักตัวรอกอยู่ 341 กรัมนะครับ ก็ถือว่าเบาไหมกลางๆครับ ไม่ได้เบาที่สุด แต่ถ้าถามเรื่องความถึกทนอึดเบรกเนียน ตัวนี้ครับตอบโจทย์แน่นอน แล้วข้อสำคัญ เมื่อก่อนผมบอกงี้แล้วกัน เมื่อก่อนนะผมขายอยู่ 3,100 นะครับ แต่ว่าแอดมินขอนะครับ บอกได้เลยว่าราคานี้ขาดทุนนะครับ 2,390 บาท ใครจะเอาจัดด่วนๆนะครับ ทักมาเลยนะครับ ที่กล่องข้อความนะครับ ที่ Facebook Fanpage ทักมาเลยนะครับ เพราะว่าช้าแล้วหมดแน่นอนนะครับ แขนเป็นเกลียวนะครับ เป็นอลูมิเนียมแบบเกลียวนะครับนะมีซีลกันน้ำให้เรียบร้อย ฉะนั้นหายห่วงครับ หายห่วง และราคาเนี้ยผมบอกได้เลยว่าขาดทุนนะครับ แต่อยากจะให้มาผ่านมาแล้วนะครับ เบอร์ 4,000 มาแล้วครับ เบอร์ 5,500 ของเรานะครับ นี่ ตัวนี้นี่สายเขื่อนชอบมากนะครับ ตัวนี้สายเขื่อนชอบมากนะครับ พวกที่เอาไปเฝ้ารถถังนะครับนะหรือว่าใครที่จะเอาไปตีป๊อปขนาดใหญ่นะครับ เอาไปตกสวายใหญ่อะไรเงี้ย ใส่คัน 9 ฟุต 10 ฟุต ผมแนะนำให้ซื้อเบอร์ 5,500 ได้เลยครับ แล้วหมุนเนี่ยโคตรนิ่ง โคตรนิ่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ลูกปืน 7 ตลับเหมือนเดิมนะครับ gear ratio อยู่ 5.8 นะครับ น้ำหนักตัวรอก 524 กรัม ก็ผมบอกแล้วนะว่าตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้เบานะครับ แต่มันออกแบบมาให้แข็งแรงทนทาน แล้วก็ลุยได้ทุกเกมนะครับ ลุยได้ทุกเกมจริงๆนะครับ พลังเบรกอยู่ที่ 13 กิโลนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีซีลกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับ ผ้าเบรกนะครับ แล้วดูผ้าเบรกข้างล่างโคตรใหญ่อะเป็นเบรกแบบ double นะครับ เบรกหัวเบรกท้ายนะครับนะเบรกแบบ double แกน ผมว่าแกนนี่ก็ประมาณแบบ ปากกาเลยอะด้ามปากกาเลยนะครับ ใหญ่มาก มีซีลกันน้ำให้เรียบร้อยครับ เพราะว่าเป็นรอกทะเลนะครับ คือโดยสัญชาติของมันแล้วนะครับ มันคือรอกทะเลนะครับ แต่ว่าคนไทยก็ ตัวเดียวจบครับ เที่ยวทั่วไทย งานเขื่อน งานแม่น้ำงานทะเลได้หมด ครบจบในตัวเดียวนะครับนะใครสนใจก็จัดด่วนๆ ตัวนี้นี่ผมขายอยู่เมื่อก่อนนะครับ 3,390 บาท เมื่อก่อนนะครับ จัดให้ 2,490 บาท ขาดทุนนะครับ มีน้อยด้วย หมดแล้วคือหมดนะครับ เป็นโปรเดือน 3 หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ ไม่มีมาเพิ่มนะครับ 2,490 บาทนะ ตัวนี้น่าจะมีประมาณ 13-14 ตัวนะครับ หมดก็คือหมดนะครับ โปรเดือน 3 อยากให้ได้ใช้ของดีๆกันนะครับ เผื่อได้ซื้อกลับบ้านกันนะ จัดด่วนๆครับ นี่ เบอร์ 6,500 ยอดฮิตตลอดกาล ตัวเดียวจบ เขื่อนแม่น้ำปลาบึกได้หมดเลยครับบึงสำราญได้เลยครับ เบอร์ 6,500 นะครับ นี่ เบอร์ 6,500 ครับ เบอร์นี้ขายดีมาก ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะ น่าจะเหลือประมาณ 10 ตัวหรือ 11 ตัวประมาณนี้นะ ผมยังเดี๋ยวให้น้องไปนับก่อนนะครับ ก็ตอนนั้นขายอยู่ 3,490 บาทนะครับ 3,490 บาท นะครับ แล้วดูแขนนี่แขนโคตรใหญ่อะใส่น็อปลับบี้มาให้แล้วอะครับ อัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียว แขนเป็นระบบเกลียวนะครับ มา เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับลูกปืน7ลูกเหมือนเดิมครับ gear ratio 5.4 น้ำหนักตัวรอก730 กรัมนะครับก็ไม่หนัก ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆมันต้องเทียบกับรอกสายปลาบึกด้วยกันนะครับมันต้องเทียบกับรอกสายทะเลสายปลาบึกด้วยกันตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นกลางๆไม่หนักแต่ไม่เบานะครับย้ำนะครับไม่หนักแต่ไม่เบานะครับพลังเบรกอยู่ที่20 กิโลนะครับหายห่วงหายห่วงดูแกนนิดนึง ผมชอบมากเลยตัวนี้ครับมันแกนมันใหญ่และการเก็บงานของโอคุม่าถือว่าเก็บออกมาได้ดีมากนะครับแกนนี่จะนิ้วก้อยผมอยู่แล้วอ่ะอีกนิดเดียวก็นิ้วก้อยผมแล้วแล้วดูห้องเบรกดิ เบรก twin นะครับเบรกหัวเบรกท้ายเบรกใหญ่ขนาดนี้ครับ อยู่ปลาบึก 50-60 โลนี่นิ่งๆเลยครับถ้าไซส์100ก็ต้องมีออกบ้างธรรมดานะครับ นะ ตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเบอร์ยอดฮิตนะครับสำหรับคนตกปลาบึกก็จะถือว่าเป็นเบอร์ยอดฮิตนะครับเบอร์ 6,500 นะครับส่วนใครที่เป็นสายหน้าดินสายงานเขื่อนเขาก็จะนิยมเบอร์ 5,500 กันนะครับเพราะว่า body มันไม่ใหญ่โตจนเกินไป บางคนนึกภาพไม่ออกว่าประมาณรอก BG เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรครับตัวนี้ก็ประมาณรอก BG เบอร์ 30 นะครับประมาณรอก BG เบอร์ 30 นะ ก็เมื่อก่อน ตอนนี้ลดแล้วเหลือ 2,590 บาทนะผมไม่อยากพูดเลยว่าขาดทุนจุกๆเลยตัวนี้ขาดทุนแบบจุกๆเลยแต่ว่า ก็แอดมินขอจัดให้ครับจัดให้ครับมา พี่เบิ้มของเราครับ ตัวนี้นี่ฝั่งอันดามันนะครับชอบมากงานหลักแก๊สนะครับชอบมากสายปลาบึกบึงสำราญนะครับเฝ้าสายร้อย ต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีใครที่ตกปลาบึกต้องรู้จักนะครับกับเจ้าโอคุมาอาซาเลสตัวนี้นะครับนะเบอร์ 8,000 ครับเบอร์ 8,000 นะสเปคนะครับ ลูกปืน7ลูกเหมือนเดิมครับ gear ratio 5.4 น้ำหนักตัวรอก748 กรัมนะครับก็ไม่หนักนะครับกลางๆเรียกว่ากลางๆพลังเบรก20 โลบางคนอาจจะคิดว่าพี่เบรกมันน้อยจังเลย20 โล เบรกมันไม่ได้น้อยนะครับเพราะตัวนี้เขาเน้นเบรก smooth มันจะไม่เหมือนกับพวกเบรก30 โลพวกเอจิคิงพวกอะไรพวกนี้ที่เบรกมัน30 โลก็จริงนะครับแต่พอเบรกเนี่ยเบรกมันกระเด้ามันฟิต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 มันทำให้เราตกปลาแล้วมันไม่สนุกนะครับแต่เบรกพวกนี้ เนี่ยผมปิดให้ดูผมว่ามันก็แน่นระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็แน่นระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันเน้นความ smooth ต้องบอกงี้ก่อนมันเน้นความ smooth นะครับ แกะให้ดูข้างในหน่อยว่าแกนใหญ่แค่ไหนนะครับไซส์100กินไหวไหม ผมบอกได้เลยนะเบอร์ 6,500 เนี่ยลูกค้าผมโดนไซส์100มาแล้วนะครับที่บึงนะครับก็เล่นได้ สบายๆนี่ดู เบลเลอร์เลยห้องเบรกเบรกหัวเบรกท้ายครับ และแกนแบบ ใหญ่มากนะครับ ก็เล่นได้เลยครับไซส์100ก็เล่นกันมาแล้วนะครับ สบายๆแต่อาจจะต้องมีเดินตามบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตกปลานะ ส่วนสายทะเลเนี่ย ลูกค้าไปงัดกระเบนมาครับ กระเบนก็ไซส์แบบ โอ้โหใหญ่มากน่าจะเกิน 20 ก็งัดกันมาแล้วสบายๆนะครับ ก็ใครมองหารอกนะครับ ดีๆ สักตัวหนึ่งที่จัดโปรนะครับ ก็อยากจะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ กับเจ้าโอคุมาอัสเลสนะครับ ก็เรียกว่าลดกันแบบจุกๆนะครับ เบอร์ 8,000 เนี่ย เมื่อก่อนผมขายอยู่น่าจะ 3,690 หรือ 3,700 ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะครับ จัดโปรให้วันนี้ครับ 2,690 บาท ย้ำนะครับ 2,690 บาท เป็นโปรเดือน 3 นะครับ ก็จัดให้จนถึงวันที่ 10 เดือนหน้านะครับ ก็คือให้กลับบ้านนั่นแหละครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ หรือว่าจนกว่าจะหมดนะครับ แต่ผมกลัวมันจะหมดก่อน ไม่พ้นเดือนนี้หรอกครับ ราคาเนี้ยนะทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ หมุนแล้วมันโคตรแน่นนะความ feeling มันคือแน่นนะครับ คือ feeling มันแบบมันคือความแน่นอ่ะผมต้องบอกงี้ว่าตัวเนี้ย feeling ของมันคือความแน่น ความถึกความทนนะครับ ถ้าจะมาหวังเบาแบบรอกตีเหยื่อปลอมหวังหมุนนิ่มแบบ พวกรอกชิมาโน่ไม่ใช่นะต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ ถึกอึดทนนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของมันเลยนะครับ โอเค ก็ฝากเอาไว้หน่อยนะครับผมสำหรับรอกดีๆนะครับ จัดโปรเดือน 3 นะครับใครช้านะครับ อดนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้ม เจ็บตัวครับ ตัวเนี้ยเจ็บตัวเลย แต่อยากจะให้นะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ อย่าลืมเลือกเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะบางเบอร์เนี่ยมันมี 10 ตัว บางเบอร์มี 13 ตัว บางเบอร์มี 15 ตัวประมาณนี้มันจะค้าๆกันนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ช้าหมดอดนะครับ ราคานี้ เจ็บตัวอีกแล้วครับ อ่ะ จัดให้ โอเค สวัสดีครับ